สวัสดีค่ะ ในโลกที่เสียงดังจนเราไม่ได้ยินตัวเอง พื้นที่นี้คือความเงียบที่มีความหมาย ยินดีต้อนรับสู่ Divine Echoes พื้นที่เล็กๆ ของความเข้าใจ ที่เราจะมานั่งพักใจไปด้วยกัน วันนี้เราอยากชวนคุณฟังเรื่องหนึ่ง ที่เราอาจกำลังต้องการในวันที่รู้สึกว่า เรากำลังวิ่งตามบางอย่าง แล้วมันไม่ไปไหนเลย เหนื่อยเพราะพยายาม ไม่ใช่เพราะล้มเหลว คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมเราตั้งใจขนาดนี้ พยายามขนาดนี้ แต่ทำไมมันยังไม่สำเร็จ หลายครั้งเราไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะคะ เราแค่อยู่ในช่วงเวลาที่ผลยังไม่ผลิบานเท่านั้นเอง ยกตัวอย่างชีวิตจริงเช่น บางคนทำงานหนักมาก แต่ยังไม่ได้เลื่อนขั้น บางคนเปิดร้านใหม่ แต่ลูกค้ายังไม่เยอะ บางคนลงแรงกับความรักเต็มที่ แต่เขายังไม่เห็น นั่นไม่ได้แปลว่าเราพ่ายแพ้นะคะ มันแค่ยังไม่ถึงเวลา หยุดพักได้ แต่อย่าหยุดเชื่อ ในโลกของผู้ใหญ่ไม่มีใครให้รางวัลเราแค่เพราะเราพยายาม แต่เราต้องให้รางวัลตัวเองค่ะ แค่คุณยังไม่ยอมแพ้ในใจ แค่นี้ก็เก่งแล้ว คุณไม่ต้องรีบโตเร็วกว่านี้ คุณไม่ต้องประสบความสำเร็จเหมือนใคร คุณแค่ใช้ชีวิตของคุณให้ดีที่สุดในจังหวะของตัวคุณเอง เรากำลังเติบโตในวันที่เงียบที่สุด คุณส่วนใหญ่มักไม่เห็นการเติบโตของตัวเอง เพราะมันเกิดขึ้นในวันธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลย ยกตัวอย่างเช่น การตื่นไปทำงานตรงเวลา การจัดการอารมณ์ในที่ประชุม การกล้าบอกว่าไม่ไหวกับคนใกล้ตัว คุณไม่ต้องรอถึงวันที่ประสบความสำเร็จแล้วถึงจะภูมิใจ เพราะทุกวันที่คุณยังไปต่อ นั่นแหละคือชัยชนะแล้ว เราจะยังเดินไปด้วยกัน สุดท้ายนี้เราอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา พื้นที่นี้มีไว้ให้คุณได้พัก หายใจลึกๆ แล้วค่อยไปต่อ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เราอาจไม่รู้จักกัน แต่เราเชื่อในตัวคุณ และถ้าคุณหลงลืมความเชื่อนั้นไปเมื่อไหร่ กลับมาฟังเสียงนี้ได้เสมอ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คืนนี้ใจคุณอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นอีกนิดนะคะ จากใจถึงใจ นี่คือ Divine Echoes